สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับครูกุ้งอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรกันนั้นอยากรู้ไหมเอ่ย เอาละค่ะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนไป ฟังนิทานหนึ่งเรื่อง นิทานเรื่องนี้มีชื่อว่าญาติของนานา นานาเป็นใครนั้น เดี๋ยวเราไปรู้จักเธอกันเลยค่ะ
ญาติของนานา นิทานจิ๋วเรื่องที่สาม ฝึกอ่านสระอา ญาติของนานา สระอาเป็นสระเสียงยาว วิธีเขียนสระอาให้ถูกวิธี เริ่มต้นที่จุดสีแดง โค้งไปทางขวา โค้งลง ลากลง เขียนไว้หลังพยัญชนะต้น อ่านเสียงพยัญชนะต้นก่อน แล้วตามด้วยเสียงสระอา นอ อา นา อาดารา ชอบกิน มาม่า น้ามาช่า ชอบกิน ราดหน้า แต่อาม่า ชอบกิน ปูม้า อากง ชอบกินปลา คุณตา ชอบดื่ม น้ำชา คุณยาย ชอบดื่ม น้ำมะนาว นานา เลยพา อาดารา น้ามาช่า อาม่า คุณตา คุณยาย มากินราดหน้า ใส่ปูม้า ใส่ปลา แล้วตามด้วย น้ำชา กะน้ำมะนาว ที่ร้านของป้าป๋า มาทบทวนกันอีกครั้งนะจ๊ะ
มออามา นออานาไม้โทนะ ยออายอยาย รออานอรานไม้โทร้าน
เด็กๆอย่าลืมไปสนุกกับวิธีการอ่านคำและผันวรรณยุกต์ในแบบฝึกหัดนะจ๊ะ
จบแล้วค่ะกับนิทานเรื่องญาติของนานา นักเรียนจะสังเกตว่าในนิทานมีคำสระอามากมาย เดี๋ยวเราไปทวนกันค่ะ อา นา ดารา มาม่า ม้า ตา ชา พา ราดหน้า ปลา ยาย มะนาว ร้าน ฝึกอ่านครบทุกคำแล้ว เราไปทำภารกิจของวันนี้กันค่ะ นักเรียนเตรียมใบงานหน้าสอง รูปโหลปลา เขียนชื่อ ชั้น เลขที่ ขณะนักเรียนเขียนชื่อให้เขียนคำนำหน้าชื่อ เด็กชาย เด็กหญิงด้วยนะคะ มานับปลาในโหลปลากันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ให้นักเรียนเขียนคำสระอาจากนิทานเรื่องญาติของนานา ลงมือทำได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเตรียมไม้อ่านคำมาอ่านกันเถอะ นานา ตา ปลา ชา มา น้า อา ยาย ม้า มะนาว จบแล้วค่ะสำหรับภารกิจในวันนี้ นักเรียนทุกคนอ่านเก่ง เสียงดังฟังชัด ปรบมือให้ตัวเองทุกคนเลยค่ะ อย่าลืมระบายสีโหลปลา ถ่ายภาพผลงานส่งคุณครูมานะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ